โอเคครับ สวัสดีครับ ก็วันนี้ ขอสวัสดีเพื่อนๆผู้ที่สนใจเรื่องของหนังสติ๊กอีกครั้งหนึ่งนะครับ หน้าจอมันมืดนะ พอดีมันย้อนแสงนะครับ เอาเป็นว่าวันนี้ผมจะ มาพูดถึง การ ใช้สายหนังสติ๊กว่าเราจะใช้ สายสั้นหรือสายยาวนะครับมันเหมาะแบบไหนแบบไหนถึงจะเหมาะกับตัวเรานะครับ อันดับแรกนะครับผมจะพูดถึงลักษณะของสายนะครับ สายยางหนังสติ๊กที่เราซื้อตาม อันนี้ผมจะพูดถึงลักษณะของหนังสติ๊กจีนหนังสติ๊กเวียดนามพวกนี้นะครับ พูดถึงลักษณะของสายนะครับ สายส่วนมากที่เขาแถมมานะครับ เขาจะตัดที่ มันยาวกว่านี้นะครับถ้าปกติถ้าผมเดาไม่ผิดมันน่าจะเป็น ความกว้างของหัวยางเนี่ยประมาณ20นะ ความยาวของหางยางเนี่ยน่าจะประมาณ14นะครับ แล้วก็ความยาวของสายยางโดยรวมน่าจะอยู่ที่250เซนนะครับประมาณนั้นนะครับ ลักษณะของยางประเภทนั้นเนี่ยเขาไว้ยิงสำหรับเป็นท่ายืด butterfly นะครับ คือยางพวกนี้มันจะยืดได้ในระยะที่ไกล คืออาจจะสุดระยะแขนเราเลยก็ได้นะครับ แต่ทีนี้พอเราเอามายิงนะครับโดยธรรมชาติของเราคนไทยนะครับ เราจะนิยม ยิงนะครับ นิยมยิงเป็นท่าแค่นี้ใช่ไหมฮะท่าแนบแก้มนะเขาเรียกนะท่าไทยนะครับ ทีนี้พอยางมันดึงไม่สุดระยะยางเนี่ยครับลูกกระสุนมันก็เลย ไปไม่ไกลนะครับมันไปแล้วมันเราจะสังเกตว่าลูกกระสุนมันไม่ตรงนะ ก็คือมันจะเกิดเป็นเขาเรียกว่ามันตกท้องช้างนะครับคือลูกกระสุนมันตกนั่นแหละครับคือลูกกระสุนไม่ตรงนะครับ ทีนี้พอเราเอาไปยิงนะครับมันมีวิธีแก้นะ สมมุติว่าปกติผมมียางอยู่เส้นนี้นะครับเป็นยางยาวนะครับ ยางผมมันจะมีตัวยาวกับตัวสั้นนะครับเห็นไหมฮะ <coughs> ตัวนี้มันจะยาวนะครับ ส่วนไอ้ตัวมัดนี่จะเป็นยางสั้นนะตัวที่ไม่ได้มัดนี่เป็นยางยาวนะครับ ปกติถ้าใช้ยางยาวนะครับ ถ้าเราสมมุติว่าเราไปยิงที่ระยะสมมุติว่าเรายิงที่ระยะ8เมตรเนี่ย ลูกกระสุนมันพุ่งตรงเลยตรงโดนเป้าค่อนข้างดีเลย แต่พอเราลองขยับไปยิงที่ระยะ10เมตรนะฮะ ลูกกระสุนมันพุ่งแล้วครับแต่ว่ามันฮุกตกลงนะ ฮุกตกลงนะครับมันก็ทำให้การยิงของเราเนี่ยมันยากขึ้นเพราะว่าเราต้องเล็งเผื่อนะครับ ดังนั้นมันมีวิธีแก้อยู่2อย่างนะครับ อย่างแรกก็คือ ให้ ปกติสมมุติว่าเรายืดที่แนบแก้มใช่ไหมครับเราก็ดึงออกไปให้อยู่ในระยะที่ไกลขึ้นให้มันสุดระยะยางนะฮะ หรือเขาเรียกว่าระยะหลังหูนะปกติเราดึงแนบแก้มเราก็ยืดระยะออกไปให้เป็นหลังหูซะนะครับ ยางมันก็จะมีความตึงมากขึ้นแล้วก็ความแรงมันจะเพิ่มขึ้นที่ระยะ10เมตรลูกกระสุนมันจะพุ่งตรงแล้วครับทีนี้มันจะไม่ฮุกแล้ว นี่คือวิธีแก้วิธีที่1ก็คือให้ดึงยืดสุดระยะยางนะครับหรือยืดไกลมากขึ้นนะ แต่มันมีข้อเสียว่าเราจะไม่ถนัดนะพอปกติเราเคยแนบแก้มพอเราดึงยืดไปปุ๊บมันก็เลยกลายเป็นไม่ถนัดนะ วิธีนี้อาจจะไม่เหมาะนะครับ ไม่เหมาะสำหรับเรานะ วิธีที่2ก็คือเอายางเส้นเดิมเนี่ยแหละครับ นะ ไปตัดนะครับไปตัดออกตรงแผ่นรองนะครับก็คือตัดออกประมาณเซนหนึ่งนะแล้วก็ผูกใหม่นะครับยางมันก็จะสั้นลงนะครับ พอสั้นลงปุ๊บจากที่เราดึงที่ระยะเท่าเดิมนะ ความแข็งของยางมันจะเพิ่มขึ้นนะครับมันจะทำให้ ลูกนะมันวิ่งไป ตรงมากขึ้นนะครับ อันนี้ให้เพื่อนๆไปลองดูนะครับเดี๋ยว คลิปนี้นะยางเส้นนี้นะครับ ผมจะยิงที่ระยะ8เมตรกับ10เมตรให้ดูนะครับว่าลูกกระสุนมันจะตรงไหม นะครับ โดยผมลองแล้วนะครับเส้นนี้ลูกกระสุน ที่ระยะ12เมตรเนี่ยลูกกระสุนมันจะเริ่มฮุกแล้วนะครับอาจจะไม่เหมาะนะครับ ถ้าเราสังเกตเห็นพี่ๆที่ยิงแม่นๆนะครับเขาจะมีวิธีสูตรตัดยางของเขานะครับ สูตรตัดยางเนี่ยมันก็ไม่ได้แน่นอนนะไม่ได้ตายตัวนะครับขึ้นอยู่กับ ลักษณะของยางแข็งยางอ่อนยางเบอร์แข็งยางเบอร์อ่อนยางยี่ห้อแต่ละยี่ห้อก็ไม่เหมือนกัน ช่วงแขนยาวแขนของคนแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันดังนั้น จะบอกว่าสูตรนี้ดีสูตรนี้ไม่ดีมันก็พูดยากนะครับ เราต้องซื้อยางมาแล้วก็ลองตัดให้เหมาะสมกับลักษณะของสรีระร่างกายเรานะครับมันจะได้การยิงที่ดีขึ้นนะโอเคเดี๋ยวผมจะลองยิงที่ระยะ8เมตรกับ10เมตรให้ดูนะครับ ครับให้เพื่อนๆพยายามดูที่เป้านะครับ ผมจะใช้ง่ามนี้นะผมจะยิง เป้านะครับผมจะยิงระยะละ10ลูกกระสุนนะครับเป็น8เมตรกับ10เมตร ดูว่ายางที่ผม ใช้ความยาวเนี่ยมันจะยิงถึงไหมนะครับ โอเค อันดับแรกผมจะยิงที่ระยะ10เมตร8เมตรก่อนที่10ลูกกระสุนนะครับ โอเคนะครับลูกกระสุนค่อนข้างตรงนะครับแต่ว่าไม่แม่นนะ ลองขยับที่ระยะ10 เมตรครับว่าลูกกระสุนมันตรงไหมนะครับ10 เมตรตรงนี้นะครับ โอเคนะครับ เมื่อกี้ผมทำการทดลองยิงที่2ระยะนะครับที่ระยะ8 เมตรกับที่ระยะ10 เมตรนะครับ เพื่อนๆพี่ๆเห็นนะครับว่า ลูกกระสุนนะมันพุ่งถึงนะครับมันพุ่งถึง ถ้าเราใช้ความยาวยางที่เหมาะสมนะครับ มันจะ ลูกกระสุนยิงเนี่ยมันจะไม่เกิดการตกนะครับแต่โดยธรรมชาติการยิงหนังสติ๊กหรือว่าการยิงลูกกระสุนเนี่ยครับ มันจะสู้แรงโน้มถ่วงของโลกไม่ได้นะเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วถ้าเรายิงปุ๊บลูกกระสุนจะเป็นรูปโค้ง เป็นรูปเขาเรียกว่ารูป curve นะฮะลูกกระสุนตกมันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับ แต่ทีนี้การตัดยางเราก็ควรจะตัดยางที่ความยาวที่เหมาะสมกับท่ายิงของเรานะครับแล้วก็ สรีระร่างกายของตัวเรานะครับ ก็มีบางท่านบอกว่าเคยลองยิงที่8 เมตรแล้วลูกกระสุนมันตรง แต่พอไปยิงที่ระยะ10 เมตรแล้วลูกกระสุนมันตกก่อนเนี่ยเราจะแก้ยังไงนะครับ มันทำได้2วิธีก็คือ1นะครับ จากที่เราดึงท่าไทยแนบแก้มธรรมดาแล้วก็ ดึงให้มันเลยหลังหูไปซะนะครับ ยางมันก็จะเกิดแรงส่งมากขึ้นนะ ส่วนวิธีที่2ก็คือยางปกติเราใช้เท่านี้นะครับ ยิงที่ระยะ8เมตรไม่มันถึง10เมตรไม่ถึงเราก็ไปตัดนะครับเราก็ไปตัดแล้วก็ผูกใหม่ให้มันสั้นลง พอดึงที่ระยะเดิมปุ๊บลูกกระสุนมันก็จะพุ่งแรงขึ้นนะครับมันมีวิธีแก้อยู่2วิธีนะครับ ก็โอเคนะครับหรือไม่ก็อาจจะไปตัดยางใหม่นะครับเอายางที่มัน สูตรที่มันมีแรงยืดหยุ่นมากกว่านี้นะครับมันมีหลายเทคนิคหลายวิธีนะครับขึ้นอยู่ว่าเราจะประยุกต์ใช้แบบไหนนะครับ โอเคครับคลิปนี้ก็เป็นพื้นฐานเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็มาเล่าสู่กันฟังนะครับโดยส่วนตัวผมก็ยังไม่ได้ว่าถือว่ายิงหนังสติ๊กแม่นอะไรนะครับ ก็โอเคนะครับขอบคุณที่รับชมครับเดี๋ยวโอกาสหน้าเจอกันอีกครับสวัสดีครับ